คะหอยเชลล์ไทยติดไข่นะคะ1ลังนะคะมีทั้งหมด14ถาดเนาะ1ลังมีทั้งหมด14ถาดนะคะแล้ว1ถาดมีทั้งหมด27ตัวนะคะ27ตัวนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ
21
นี่อะไรคะ
21
อ๋ออันนี้คือไซส์จัมโบ้มีทั้งหมด21ตัวนะคะความต่างของหอยคือ21ตัวแต่ตัวใหญ่นะคะแล้วจะมี27ด้วยนะคะเดี๋ยวบางหน้าก็จะมี30นะคะให้ recheck ว่า1ถาดมีกี่ตัวนี่27ตัวค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะคะ21ตัว ด้วยความเป็นหอยเชลล์ไทยนะคะก็จะวงใหญ่แบบนี้แล้วก็มีแดงๆทุกตัวนะคะจะติดไข่ทุกตัวนะคะ1ลังมีทั้งหมด20มีทั้งหมด14ถาดนะคะแล้วก็ที่ freeze vacuum นี่เรียก freeze vacuum เนาะอย่างนี้เพราะว่าไม่ให้หอยกระเด็นเนาะ ไม่ให้หอยกระเด็นนะคะนี่ดูความแดงของหอยเจ๊ ดูความแดงนะคะ